วันนี้น้องสแตมจะพาทุกคนมาล่องเรือดินเนอร์กินบุฟเฟ่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงคนละพันสองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีของกินอะไรบ้าง และบรรยากาศบนเรือจะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เรือ Royal Galaxy Cruise เป็นเรือหรูระดับ ห้า ดาวมี สาม ชั้น ดาดฟ้าหลังคาเปิดโล่งชั้น สอง เป็น Open Air ตัวเรือค่อนข้างใหญ่รองรับได้หลายร้อยคนเลยค่ะ เวลาในการล่องเรือก็จะประมาณ สอง ชั่วโมง ขึ้นเรือที่เอเชียทีคใครที่มาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มเลยนะคะ ที่นี่จัดเต็มบุฟเฟ่นานาชาติ มีทั้งกุ้งเผา กุ้งนึ่ง และแซลมอนแบบช่ำๆไม่อั้นอีกต่างหาก บาร์ของหวานเบเกอรี่ ซูชิ ขนมไทย ซุปเห็ดทรัฟเฟิลจัดเต็มมากค่ะ ข้าวผัด ต้มยำกุ้ง ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ สตูลิ้นวัว เนื้อย่าง หมึกย่าง มีอีกเยอะมากเลยค่ะ รสชาติค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดินตักได้ตลอดเลย เพราะพี่พนักงานจะคอยเติมให้เรื่อยๆ เวลาที่ใช้ในการล่องเรือก็จะประมาณ สอง ชั่วโมงได้ค่ะ จากเอเชียทีคผ่านไอคอนสยามไปถึงสะพานพระรามแปดของกินบาร์ซีฟู้ดก็ยังไม่หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่ม ระหว่างทางก็จะมีการแสดงร้องเพลง รำไทย โชว์ต่างๆ ตื่นตาตื่นใจตลอดทางเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้น้องสแตมทั้งอิ่มท้องทั้งอิ่มบรรยากาศมากค่ะ เพราะเป็นการล่องเรือกินบุฟเฟ่ต์ครั้งแรก ประทับใจมากค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาน้องสแตมอยากให้มาลองสักครั้งนะคะสำหรับค่าขึ้นเรือก็เพียงคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เด็กไม่เกิน สี่ ขวบฟรีค่ะ เด็กอายุ สี่ ปีถึง สิบ ปี เก้าร้อย บาทค่ะ ล่องเรือเวลา สองทุ่มถึง สี่ ทุ่มค่ะ รายละเอียดการจองเดี๋ยวน้องสแตมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากมาล่องเรือกินบุฟเฟ่ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ให้นึกถึง Royal Galaxy Cruise จัดเต็มบุฟเฟ่อิ่มจุกประทับใจกลับไปแน่นอนน้องสแตม confirm